จะช่วยในด้านของโชคลาภการเงินค้าขาย เรียกเงินเรียกทองหลั่งไหลเข้ามาโชคลาภนะคะ หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทางเนาะใครที่บูชาไปแล้วจะขอให้ปลดหนี้ปลดสินขอให้เฮงปังสมหวังสมดังปรารถนา ขอพรทุกวันได้วันละ1ข้อ ขอพรข้อใหญ่ได้ครั้งละ1ข้อนะคะ ใครที่บูชาไปแล้วนะคะ บอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เตรียมตัวรับทรัพย์ ใครอยากบูชาราคาบูชาปกติ299 บาท ลดมาจาก777 บาท แผ่นทองแล้วก็แถมธูปกำยานให้1ชิ้น แถมธูปกำยานให้1ชิ้นธูปทำพิธีปลุกเสกแล้ว เซตนี้ราคา199 บาทจะส่งฟรี1ให้อั่งเปาทุกคนคนละ1ซอง ลูกค้า F10 ซองเอาไป10ซองลูกค้า F10 กล่องเอาไป10ซองลูกค้า F10 เซตเอาไป10ซองค่ะ ราคา199 บาทจะส่งฟรี ลูกค้าไปลุ้นเอาว่าจะได้เงินหรือจะได้ทองเท่านั้นเอง ลูกค้าไปลุ้นเอาว่าจะได้เงินหรือจะได้ทองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เห็นซองนี้การันตีไปก่อนเลยค่ะว่าคุณจะได้ทอง ด้านในคือแหวนทอง เห็นซองนี้คุณได้ทองแน่นอนค่ะนะคะ เห็นซองนี้ปุ๊บทองแน่ๆ แต่ถ้ามันแบนๆหน่อยต้องเปิดดูเอาเองนะคะ ว่าด้านในเป็นอะไรอาจจะเป็นทองคำแท่ง แต่หนึ่งไม่ได้มีแผ่นทองแจกนะคะ แผ่นทองบางๆ 0.6 กรัมหนึ่งเคยแจกแล้วแผ่นทองไอ้ที่ 0.6 กรัมอ่ะไอ้ไม่ใช่ 0.1 กรัมอ่ะแล้วโดนลูกค้าด่าเอาไปขายได้80 บาท ลูกค้าด่าชิบหายเลย เลิกเลย หลังจากนั้นเลิก มันเป็นทองเหมือนกัน แต่ขายได้80 บาทอะทองที่ขายได้ไม่เอา อ่ะแจกแล้วก็ 0.6 กรัมไปเลยราคาวงละ1,000 กว่าบาท ได้อีก170 กล่องค่ะ ลูกค้าใครจะรับพิมพ์ CF 199 บาทแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุด ใครจะรับพิมพ์ CF 199 บาทแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดค่ะลูกค้า ลูกค้าได้แผ่นยันอนันตเศรษฐีแผ่นทองอนันตเศรษฐีเอาใส่ไว้หลังเคสโทรศัพท์แบบนี้ค่ะเฮงปังเรียกเงินรับทรัพย์ ใครที่ใช้แอปโอนเงินใส่เอาไว้ในหลังแอปโอนเงิน ใครที่เล่นหวยใช้แอปพลิเคชันไหนใช้เครื่องไหนแทงหวยเอาใส่ไว้หลังเครื่องนั้นเลยนะคะ ใส่ไว้ในเก๊ะตังกล่องตังตู้เซฟกระเป๋าตังนะคะ แผ่นยันอนันตเศรษฐีนะ แล้วก็ให้กำยานองค์ปู่ไป1ชิ้นนะคะกำยานองค์ปู่ไป1ชิ้น จุดขอหวยขอแนวทางทูบกำยานนี้จะมีตัวเลข3หลักนะคะ ให้อั่งเปาทุกคนคนละ1ซองลูกค้า F10 กล่องลูกค้าเอาไป10ซองปังจริงค่ะงวดที่แล้วบูชา299ปังค่ะงวดนี้บูชาอีกขออั่งเปาและปังและขออั่งเปาและปังปังนะคะ ปู่สาธุค่ะงวดนี้รัฐบาลไทยหนึ่งมีความมั่นใจว่าแตกแน่นอนเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหน้าจอตัวนี้ยังไม่ได้ลงในกลุ่มนะคะ บอกก่อนว่าตัวนี้ยังไม่ได้ลงในกลุ่มหนึ่งให้หน้าไลฟ์ก่อนเลย 4,700 คนดู ได้แล้วไปซื้อเลยอย่าไปรอค่ะ อ่ะเซตนี้ราคา 199 บาทจัดส่งฟรี แถมอั่งเปาให้ทุกซองทุกกล่องใครไม่ได้อั่งเปาหนึ่งคืนเงินให้ ยินดีให้ด่ายินดีให้ประจาน ใครไม่ได้อั่งเปาหนึ่งคืนเงินให้ ยินดีให้ด่ายินดีให้ประจานนะคะ ใครรับพิมพ์ CF 199 บาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งเลขบัญชีอยู่ด้านบน ใครโอนแล้วมาแจ้งโอนหน้าไลฟ์สดเดี๋ยวหนึ่งจะปักหมุดให้นะคะหนึ่งขออนุญาตจับเวลาเลยเพราะจะปักหมุดแจกสร้อยทองก่อน ให้เวลาโอนอีก5นาทีนะให้เวลาโอนอีก5นาทีนะคะหนึ่งจะปักหมุดแจกสร้อย1เส้น หนึ่งจะปักหมุดแจกสร้อยคอทองคำน้ำหนัก1สลึง1เส้นสำหรับคนที่โอนเงินมาแล้วนะคะในขณะที่รอจับเวลาทุกคนค่ะ ย้ำนะไม่ได้อั่งเปาคืนเงินให้นะคะไม่ต้องคิดว่า199บาทเสียเงินฟรีไม่ต้องคิดค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้อั่งเปาคืนเงินให้ค่ะ ถ้าไม่ได้อั่งเปาคืนเงินให้ค่ะ ลูกค้าค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้1ฟัน0 1เน้น08แต่1ฝากติด962ไว้ด้วย962เป็นเลขที่มีที่มาที่ไปแต่ยังเล่าไม่ได้นะตอนนี้นะคะใครที่แคปหน้าจอแล้วรัวเลข0ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยได้ไหมคะ ใครเข้ามาแล้วใครแคปหน้าจอแล้วรัวเลข0ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครที่แคปหน้าจอแล้วกดเลข0ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยได้ไหมคะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจมี0ค่ะแต่หนึ่งชอบ78มากๆเลยนะคะชอบ78มากๆ4,600 คนดูใครแคปหน้าจอแล้วรัวเลข0มาให้หน่อย งวดนี้หนึ่งชอบเลข0ค่ะ แล้วถ้า2ตัวเนี่ยหนึ่งชอบ78ชอบมากชอบมากๆ ชอบมากๆ รัฐบาลไทยงวดนี้ใครเป็นสายวิ่งสายลูดวิ่งศูนย์ลูดศูนย์ค่ะ ใครเป็นสายวิ่งสายลูดวิ่งศูนย์ลูดศูนย์ค่ะ ใครที่เป็นสายวิ่งสายลูดวิ่งศูนย์ลูดศูนย์ค่ะ กดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยนะคะใครเข้ามาแล้วกดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยเดี๋ยวหนึ่งจะแจกทองแล้วค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยเดี๋ยวหนึ่งจะแจกทองให้คนที่โอนเงินมาแล้วแล้วค่ะ 4,700 คนดูใครเข้ามาแล้วกดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะแจกทองให้คนที่โอนเงินมาแล้วแล้วค่ะ 4,800 คนดูรัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ อ่ะตัวติด962ยังไม่ได้ให้ใครเลยนะคะตัดเล่น2ตัวด้วยนะ บางคนบอก92มันมาแล้วมันจะมาอีกแล้วแม่อ่ะไม่มีอะไรที่มันไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะออกเลขเดียวกัน3งวดติดยังเป็นมาแล้ว999 997ยังเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับรัฐบาลไทยนะคะอ่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข0ขึ้นล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยหนึ่งจะแจกทองคนที่โอนตังแล้วค่ะ หนึ่งจะแจกทองคนที่โอนตังแล้วค่ะ ได้อีก150กล่องนะคะได้อีก150กล่องสุดท้ายนะคะได้อีก150กล่องสุดท้าย รัฐบาลไทยงวดเนี่ย ชอบเลข0มากๆ แต่2ตัวเนี่ยหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรชอบ78ชอบ78ชอบ078เนี่ยชอบมาก ชอบมากๆ078 708 807 087 6กลับเนี่ยชอบมากๆอ่ะ ทีนี้นะคะใครที่โอนเงินแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วสแลชชื่อมาอีก3นาที33วินาทีหนึ่งจะปักหมุดแล้ว 4,400 คนดูใครเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าเขาโอนอะไรกันโอนแล้วทุกคนค่ะ เราจะเช็คและตรวจสอบนะ เราจะเช็คตัวเองครับถามหน่อยว่ามีคนรอเช็คให้เขาไหม เราจะเช็คและตรวจสอบนะคะว่าคุณโอนจริงไหมคุณโอนจริงหรือเปล่าคุณโอนจริงหรือคุณโอนทิปนะคะเพราะว่าเราจะขอหลักฐานการโอนเงินนะคะเพื่อที่จะแจกสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงให้กับคุณใครมาไม่ทันฟังให้ดีนะวันนี้นะคะหนึ่งเปิดให้บูชาแผ่นทองอนันตเศรษฐี แผ่นทองนี้นะคะใครบูชาไปแล้วหนึ่งขอบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้คุณเฮงคุณปังคุณหมานแน่นอนรัฐบาลไทยงวดนี้คุณขอให้ลูกเพจที่บูชาไปองค์ปู่จ๋าขอให้คนศรัทธาในองค์ปู่นะคะขอให้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2565ขอให้ลูกเพจเราได้กรีดขอให้เลขหนูเข้าหรือเลขธูปปู่เข้าขอปู่เมตตานะคะขอปู่เมตตาขอให้เลขหนูเข้าหรือเลขธูปปู่เข้านะคะ อ่ะลูกค้าใครที่บูชาไปแล้วปู่ขาขอให้เขาปลดหนี้ปลดสินชีวิตดีขึ้นมีเงินมีทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายไม่ขาดมือนะคะปู่